สวัสดีค่ะ พบกันเช้าวันจันทร์ที่ 20 ตุลาคม 2557 สัปดาห์ที่แล้วราคาทองคำปรับตัวขึ้นต่อเป็นสัปดาห์ที่ 2 นะคะ ปัจจัยหนุนเนี่ยมาจากเงินดอลลาร์ที่กลับมาอ่อนค่าลงนะคะ จากตัวเลขเศรษฐกิจสหรัฐอเมริกาที่บางตัวเนี่ยออกมาไม่ค่อยดีเท่าไหร่นะคะ แล้วก็อีกประเด็นหนึ่งก็คือเจ้าหน้าที่เฟดนะคะ ก็มีความเห็นว่าเงินดอลลาร์ที่แข็งค่าขึ้นอย่างรวดเร็วนะคะ แล้วก็เศรษฐกิจโลกที่ชะลอตัวลงเนี่ยจะกระทบกับเศรษฐกิจของสหรัฐอเมริกา นะคะ เพราะฉะนั้นตลาดก็ประเมินว่าการปรับขึ้นอัตราดอกเบี้ยของเฟดเนี่ยอาจจะชะลอออกไปหรือเปล่านะคะ อย่างไรก็ดีราคาทองคำวันศุกร์เนี่ยมีการย่อตัวลงไปนะคะที่ 1,230 ดอลลาร์ แต่ในที่สุดก็มีแรงซื้อกลับเข้ามานะคะ ราคาทองคำปิดตลาด เมื่อคืนวันศุกร์นะคะ 1,238 ดอลลาร์ ลดลงไปแค่ 46 เซนต์นะคะ หลักๆเนี่ย มาจากวันศุกร์เนี่ยมีการเปิดเผยตัวเลข เศรษฐกิจของสหรัฐอเมริกานะคะ ก็คือดัชนีความเชื่อมั่นผู้บริโภคเดือนตุลาคมปรากฏว่าแตะระดับสูงสุดในรอบ 7 ปีนะคะ ตัวเลขการเริ่มสร้างบ้านก็เพิ่มขึ้นมากกว่านักวิเคราะห์คาดการไว้นะคะ ส่วน นะคะในสัปดาห์ที่แล้วเนี่ยปรากฏว่าถ้าสังเกตดีๆเนี่ยจะมีแรงเทขายในตลาดหุ้นนะคะ ก็มีแรงซื้อทองคำในฐานะสินทรัพย์ปลอดภัยนะคะ จากความกังวลในเรื่องเศรษฐกิจโลกที่ชะลอตัวลงนะคะ แล้วก็มีแรงซื้อในตัว พันธบัตรรัฐบาลนะคะของสหรัฐอเมริกานะคะที่อายุ 2 ปีปรากฏว่าปรับตัวลงค่อนข้างจะมากนะคะ เราก็ต้องบอกว่า ตัวอัตราผลตอบแทนเนี่ยก็ ต้องบอกว่าค่อนข้างจะใกล้กับอัตราดอกเบี้ยของธนาคารกลางสหรัฐนะคะเพราะ ระดับที่จะต่ำกว่านี้ก็คงเป็นไปได้ยากพอสมควรเหมือนกันนะคะ เพราะฉะนั้นกดดันให้การปรับขึ้นของราคาทองคำเนี่ยมีกรอบที่ค่อนข้างจะจำกัดเหมือนกันนะคะจากประเด็นตรงนี้นะคะ ส่วนสัปดาห์นี้นะคะประเด็นที่สำคัญเนี่ยจะมาจาก การเปิดเผยตัวเลขเศรษฐกิจของทั้งสหรัฐอเมริกาของจีนของยุโรปนะคะของจีนเนี่ยก็มี GDP ไตรมาส 3 นะคะที่ตลาดประเมินว่าน่าจะออกมาขยายตัวแค่ 7.2 7.3% ที่เป็นอัตราที่ต่ำที่สุด ในรอบ 5 ปีนะตรงนี้อาจจะมีผลกับความต้องการทองคำเหมือนกันเพราะจีนก็เป็นประเทศที่บริโภคทองคำ รายใหญ่นะคะแล้วก็ตัวเลขเศรษฐกิจของสหรัฐอเมริกาต้องยอมรับว่าสัปดาห์นี้บางตัวก็อาจจะออกมาดีไม่ดีนะคะมันก็จะมีประเด็นที่เป็นประเด็นบวกแล้วก็ประเด็นลบกับราคาทองคำเหมือนกันนะคะเพราะฉะนั้นราคาทองคำเนี่ยมีแนวรับนะคะอยู่ประมาณ 1,225 ถึง 1,230 นะคะในส่วนของแนวต้านเนี่ย 1,250 ถึง 1,255 ดอลลาร์มันประเมินนะคะว่าสัปดาห์นี้อาจจะเคลื่อนไหวอยู่ในกรอบประมาณแนวรับแนวต้านตรงนี้นะคะปรับฐานลงมาเนี่ยน่าจะมีแรงซื้อกลับเข้ามานะคะเข้าสู่เทศกาลดิวาลีของอินเดียนะคะเข้าสู่เทศกาลอินเดีย เข้าสู่เทศกาลดิวาลีของอินเดียก็คือเป็นเทศกาลปีใหม่นะคะจะเริ่มวันที่ 23 ตุลาคมนะคะปกติ เทศกาลดิวาลีเนี่ยจะกินระยะเวลาประมาณ สัก 5 วันนะคะ วันแรกที่เริ่มเข้าสู่เทศกาลเนี่ยก็จะมีแรงซื้อทองคำ ค่อนข้างจะเยอะนะคะเพราะว่า เทศกาลนี้นะคะเป็นเทศกาลปีใหม่ที่เขาก็จะมีการซื้อเสื้อผ้าเครื่องใช้ไฟฟ้าอะไรก็ตามรวมถึงทองคำนะคะมันการปรับฐานลงของราคาทองคำในสัปดาห์นี้ก็จะมีปัจจัยหนุนนะคะจากเทศกาลดิวาลีเข้ามาช่วยนะคะ สำหรับคนที่ลงทุนใน Gold Future นะคะก็ปรับฐานลงมา 1,230 1,220 ดอลลาร์ยังแนะนำเปิดซื้อได้นะคะจุด cut loss 1,210 ดอลลาร์ ส่วนตลาดหุ้นไทยสัปดาห์ที่แล้วก็คนละเรื่องกับ ทองคำนะคะก็ปรับตัวลงต่อเพราะว่าความกังวลของเศรษฐกิจโลกเป็นหลักนะคะที่ทำให้มีแรงเทขายในสินทรัพย์เสี่ยงนะคะประกอบกับว่าตลาดหุ้นก็ขึ้นไปค่อนข้างจะเยอะนะคะระดับนี้ก็ถือว่าค่อนข้างจะแพงในช่วงที่ผ่านมาก็จะเห็นว่า SET Index 1,600 จุดก็เป็นระดับที่ค่อนข้างจะแพงนะคะมีแรงขายหุ้นในกลุ่มพลังงานนะคะเพราะว่าสัปดาห์ที่แล้วราคาน้ำมันดิบปรับตัวลงค่อนข้างจะเยอะทีเดียว นะคะส่วนปัจจัยบวกเนี่ยมีเรื่องการประกาศ งบไตรมาส 3 ของกลุ่มธนาคารพาณิชย์นะคะก็มีแรงซื้อกลับเข้ามา วันศุกร์ที่ผ่านมานะคะยังมีแรงเทขายจากนักลงทุนต่างประเทศอยู่ประมาณ 2,700 ล้านบาทนะคะแรงซื้อที่มีกลับเข้ามาเป็นนักลงทุนรายย่อยในประเทศนะคะ ซื้อสุทธิเนี่ยตัวเลขใกล้เคียงกับที่นักลงทุนต่างประเทศขายสุทธินะคะตัวเลข 2,700 ล้านบาทเหมือนกัน ส่วนในตลาดอนุพันธ์นะคะนักลงทุนต่างประเทศ น่าสนใจนะคะกลับมามียอดซื้อสุทธิใน Set 50 Index Future เยอะเหมือนกันนะคะ 2,052 สัญญานะคะ ประเด็นที่ต้องระวังสัปดาห์นี้นะคะจะเป็นการเปิดเผยตัวเลข GDP ไตรมาส 3 ของจีนนะคะถ้าออกมาย่ำแย่เนี่ยน่าจะมีแรงเทขายนะคะประกาศออกมาวันอังคารนะคะว่าถ้าเกิดวันนี้น่าจะปรับตัวขึ้นนะคะตามตลาดหุ้นสหรัฐอเมริกาที่ปรับตัวขึ้น 200 กว่าจุดวันนี้ก็เห็นว่าช่วงเช้านะคะดัชนีนิเกอิก็ เปิดนะคะปรับตัวเพิ่มขึ้น 300 กว่าจุดนะคะหลักๆก็คือผลประกอบการ ของหุ้นนะคะในบริษัทจดทะเบียนในของสหรัฐอเมริกาเนี่ยออกมาค่อนข้างจะดีนะตัวเลขข้อมูลเศรษฐกิจสหรัฐอเมริกาออกมาดีเหมือนกันนะคะว่าในเดือนนี้ตลาดหุ้นไทยน่าจะปรับตัวขึ้นได้นะคะ ในส่วนของแนวรับนะคะในการที่จะกลับเข้าซื้อนะคะกรณีที่มีการปรับฐานลงก็คือประมาณสัก 1,500 ถึง 1,600 จุดนะคะเข้าซื้อได้นะคะ จุด cut loss นะคะ 1,000 จุดนะคะเพราะถ้าเกิดประคองเหนือ 1,000 จุดไม่ได้ก็จะมีการ เกิดสัญญาณขายนะคะแนวรับถัดไปก็คือ 990 จุดวันนี้เชื่อว่าปรับตัวขึ้นได้นะคะเพราะฉะนั้นคนที่มีอยู่เนี่ย ถ้าต้นทุนต่ำๆนะคะเข้าไปซื้อวันศุกร์เนี่ยนะคะปรับตัวขึ้นมา ใกล้ๆ 1,030 จุดเนี่ยนะคะขายทำกำไรออกไปก่อนดีกว่า นะคะเรากลับมารับก็คือประมาณแนวรับประมาณ 1,500 ถึง 1,010 จุดนะคะสำหรับวันนี้มีเท่านี้ค่ะสวัสดีค่ะ